สวัสดีครับแม่แม่สวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องนะครับผมสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมวันนี้นะครับผมมาอัปเดตอาการของพลายภูผานะครับหลังจากเมื่อเช้านะครับเมื่อเช้าได้ได้มีอาการนะครับผม ถ่ายเหลวนะครับอาการถ่ายเหลวของน้องนะครับ ตามที่แม่แม่ได้ชมคลิปไปนะครับผมแต่ตอนนี้นะครับผมอาการของน้องหายขาดเป็นปกติแล้วนะครับผมอาการร่าเริง นะครับกินอาหารกินน้ำได้ตามสบายนะครับ ขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับผมท่านผู้ชมนะครับผมที่เป็นห่วงพลายภูผานะครับตอนนี้นะครับผมร่างกายแข็งแรงนะครับผม กินหญ้ากินอาหารได้ ตามสบาย นะครับ พลายภูผาของเรานะครับผมเดี๋ยวแม่แม่ไปดูข้างหน้านะครับ ครับมาอัปเดตอาการของน้องนะครับผม ดูนะครับผมดูความร่าเริงสดใสของเขานะครับผมถ้าหายเป็นปกติช้างไม่มีอาการ ปวดท้องหรือว่าไม่สบายอะไรช้างก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับผมแต่ตอนนี้นะครับผมเขาร่าเริงมากๆนะครับผมสำหรับน้องภูผาของเรา นะครับ ก็เพิ่งจะแห่เสร็จนะครับผมแห่อยู่ที่ อำเภอ อาจสามารถนะครับผมจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผมแห่เสร็จเรียบร้อยนะครับผมพลายภูผาก็จะเดินทางนะครับผมมุ่งหน้าสู่ที่ อำเภอ อำเภอชุมพวงนะครับผมจังหวัดนครราชสีมานะครับเพื่อที่จะแห่ในวันพรุ่งนี้นะครับผมแห่งานกฐินนะครับในวันที่หกนะครับผม แล้วก็จะเดินทาง นะครับผมวันนี้เลยนะครับก็ระยะทางก็ไม่ไกลนะครับผมเท่าไหร่นะครับก็ จะถึงก็ประมาณ สามทุ่มนะครับผมประมาณนั้นนะครับ ไม่แน่นะครับผมก็อาจจะไม่ถึงสามทุ่มนะครับไปด้วยกันสี่เชือกนะครับผมก็จะมีพลายภูผานะครับผมพลายน้ำแตงนะครับแล้วก็มงคลน้อยนะครับผม แล้วก็สีดอพวงเงินนะครับ สี่เชือกนะครับผมที่ไปด้วยกันนะครับวันนี้ก็มาอัปเดตนะครับผมอาการของพลายภูผาให้แม่ๆนะครับผมได้ ดูกันนะครับว่าอาการของ ถ่ายเหลวของน้องนะครับผมได้หายเป็นปกติแล้วนะครับผมขอบคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ